มาดูตำแหน่งอุปสรรคนะครับ เราดูในเรื่องของอริแล้วก็วินาศนะครับ อุปสรรคเป็นในเรื่องของความเผลอเรอนะพอไพ่ขึ้นเป็น The Fool เนี่ยคือการทำอะไรก็ตามในห้วงช่วงนี้ก็อย่าเอาแต่อารมณ์เป็นเครื่องตัดสินนะครับในเรื่องของการกระทำนะต้องเอาความเป็นจริงนะครับ Justice เอาความเป็นจริงมาดูนะครับว่างานที่ทำสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่คาดหวังเนี่ยก็ต้องดูความเป็นจริงอย่าที่จะคิดอะไรทำเลยโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดนะ The Fool นี่คือตกเหวนะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องที่จะคิดจะทำธุรกิจที่จะทำอะไรก็ตามคิดอะไรไว้เนี่ยก็มีการวางแผนให้รอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะครับ ไพ่ขึ้นพลิกแพลงนะครับ คือสิ่งที่ต้องระวังนะคือใจตัวคุณนี่แหละที่มันยึดติดในเรื่องของอดีตจนเกินไปนะและมันเชื่อมโยงกับเรื่องของ ตำแหน่งตนุตำแหน่งตัวตนของตัวคุณด้วยนะครับคุณโฟกัสแต่เรื่องอดีตจนเกินไปโดยที่คุณนะไม่ นำมาปรับเปลี่ยนนะมันยึดติดในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตค่อนข้างเยอะนะครับในสิ่งต่างๆที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะครับก็ต้องปล่อยวางปล่อยไปบ้างนะครับแล้วก็ดูความเป็นจริงดูสิ่งที่เข้ามาคนที่เข้ามานะแล้วก็พลิกแพลงตามความเป็นจริงนั่นแหละแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนู้นนะเป็นในสิ่งที่เป็นนั่นแหละนะครับความรักก็จะดีขึ้นได้อย่ายึดติดกับความทุกข์เดิมๆความสุขเดิมๆก็พอนะครับ1นะครับไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะครับ ในเรื่องของความรักนะคือไพ่ขึ้นนางกวักเนี่ยบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งพลังงานเหมือนกันนะเรื่องของครูบาอาจารย์ก็ส่ง เหมือนแบบความรักดีๆเข้าหาตัวคุณเหมือนกันนะมันเป็นสิ่งที่หากใครได้เคยขอกับเทพเทวานะว่าอยากจะมีความรักอยากจะเจอคนดีๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้วนะในเรื่องของความรักหากใครยังไม่เคยขอนะก็ลองอธิษฐานกับตัวเองก็ได้นะหลังจากสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะก็เป็นการ อธิษฐานจิตขอให้เจอคนดีๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลใครที่ไม่ดีก็ขอให้ แบบมีทางที่แบบแยกออกจากไปไม่ต้องเจอกันหรอกนะทำให้เสียจิตเสียใจขอให้เจอคนดีแล้วมีความสุขกับความรักก็จะช่วยได้นะครับ อย่างที่2นะครับ แนวทางที่2ไพ่ขึ้นพระพจมุนีนะ คือในเรื่องของพลังงานของพ่อแก่ฤาษีนะหรือ พระปู่ฤาษีทั้ง108ตนนะครับในเรื่องของครูบาอาจารย์นะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ขึ้นเป็นสิ่งที่ย้ำและก็เตือนในเรื่องของครูบาอาจารย์ของแต่ละบุคคลที่มารับชมนะดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครมี นับถือนะใครนับถือเกี่ยวกับ พระฤาษีทั้ง108ตนไม่ใช่องค์ไหนก็ตามนะครับถือว่าท่านถือว่าโชคดีแล้วนะครับแล้วท่านถือว่าท่านมาปกปักรักษาแล้วนะครับแล้วก็ให้พรนะในเรื่องของความรักในเรื่องของความสมหวังนะก็ทำให้คุณสมปรารถนานะครับในสิ่งที่คุณหวังแล้วก็ตั้งใจไว้นั่นเองนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นคว้าชัยนะครับ ในเรื่องของความคาดหวังนะไพ่ขึ้นถ้วยอีกแล้วนะเชื่อมโยงเลยนะคือมันเป็นในความคาดหวังเป็นทั้งอารมณ์เป็นทั้งความรู้สึกที่มันอยากจะเอาชนะนะเอาชนะในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยนะเพราะมันเป็นในเรื่องของความรู้สึกเดิมๆที่คุณก็มีความคาดหวังนะว่าอยากจะมีความรักที่มันอุดมสมบูรณ์นะเคยผิดพลาดอย่างไรก็จะไม่กลับไปผิดพลาดอีกบางครั้งมันก็กลับกลายเป็นทำให้คุณเลือกยากเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมันเหมือนเจอเรื่องแย่ๆมาก็ไม่อยากเจออีกอะแต่อะไรที่มันมากเกินไปมันจนทำให้ กลับกลายเป็นโสดทั้งชีวิตได้ด้วยนะต้องระวังให้ดีอย่ามีกำแพงที่มันแบบสูงเกินไปก็ไม่ดีนักนะครับก็ต้องระวังให้ดีกับความคาดหวังที่สูงเกินไปนะ แนวทางที่1นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับเนี่ยในห้วงช่วงนี้นะมันจมปักนะพระราหูคือเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างมาครอบงำนะเจอแต่ความทุกข์เจอแต่ความไม่สบายใจนะหากในห้วงช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเราไม่สามารถวางเรื่องเก่าๆเดิมๆได้เลยนะรู้สึกมีแต่แบบ ความ ทุกข์ไม่สบายใจนะทำอะไรไม่ค่อยได้นะไม่มีพลังใจเลยเนี่ยลองไปไหว้พระราหูก็ได้นะคุณสามารถไปไหว้ที่วัดศรีสะทองนะที่จังหวัดนครปฐมนะครับเรานำของ8อย่างของนำ8อย่างไปถวายท่านนะที่วัดก็มีเตรียมอยู่แล้วนะคุณเตรียมเองก็ได้นะครับเพื่อจะขอพรท่านนะให้ท่านปกปักรักษาเปิดดวงชะตาให้กับตัวคุณเนี่ยมีแต่ความสมหวังมีแต่พลังใจมีแต่พลังบุญนะทำให้มีสติมากขึ้นเพื่อจะส่งเสริมความรักให้สำเร็จมากขึ้นนะครับ แนวทางที่2นะครับไพ่ขึ้นนาจานะพลังงานนาจานะพลังงานของเทพเจ้านาจาเนี่ยบ่งบอกถึงว่าครูบาอาจารย์นะบอกถึงครูบาอาจารย์ที่ ส่งผลให้คุณเนี่ยต้องสร้างความกล้าหาญให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะจะได้ก้าวข้ามความกลัวก้าวข้ามความทุกข์ไม่สบายใจอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงเรื่องของไม่ว่าคุณจะไปพบเจอใครก็ตามก็อย่าคิดลบไปก่อนก็แล้วกันนะทุกๆคนเนี่ย ก็เหมือนกับมาในทางที่ดีนะไม่ได้มาทางร้ายแต่เป็นใจตัวคุณเองมากกว่าที่กลัวแล้วก็กังวลจนเกินเหตุเกินไปอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับแต่ว่าเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นแย่งชิงนะครับมันเป็นในจุดที่ต้องสร้างความเข้าใจที่มันตรงกันมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรู้สึกตัวเขาเนี่ยบางทีความหมายที่เขาเจอมากับคุณเจอมาในเรื่องของความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนกันเป๊ะๆนะด้วยเหตุการณ์นะครับถึงแม้เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยด้วยความรู้สึกด้วยฐานใจของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันบางคนเจอเรื่องนี้เฉยๆอะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่บางคนเจอเรื่องนี้โอ้ฉันแสนทุกข์ระทมเหลือเกินเจอแบบนี้ไม่ไหวต่อใจเลยนะบางอย่างก็ต้องเข้าใจในเรื่องตรงนี้ด้วยนะความเข้าใจในเรื่องความรู้สึกความเข้าใจในเรื่องของเหตุการณ์นะมันยิ่งทำให้คุณสามารถจะเปิดใจให้กับ คนที่คุณคุยด้วยได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือการที่มันต้องปรับทำความเข้าใจให้มันตรงกันนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นพระสุรสวัตินะครับ ในเรื่องของการใช้สติปัญญานะเนี่ยครูบาอาจารย์บ่งบอกเลยนะว่าคุณจงมีสติปัญญานะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่มีที่เป็นสิ่งที่คุณได้พบได้เจอ เป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้และจะทำให้คุณเกิดสติปัญญานะครับเมื่อเกิดความรักที่ถูกต้องนะเมื่อเกิดความรักที่ใช่เมื่อเกิดความรักที่ถูกดั่งใจตัวคุณคุณได้ทำ เหมือนทำพฤติกรรม คำพูดนะ สีหน้าท่าทางได้ถูกต้องมากขึ้นนะคุณจะมีรักที่เข้มแข็งคุณจะมีรักที่มั่นคงมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นคุณต้องเริ่มที่ต้องเปิดใจตั้งสติตัวเองได้แล้วเพื่อจะน้อมรับนะความรักดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ แนวทางที่2ไพ่ขึ้นปีกุลนะการมองโลกในแง่ดีนะครับการที่คุณไม่ไปโฟกัสเรื่องอดีตเนี่ยไพ่ตั้งแต่ตัวตนแล้วนะครูบาอาจารย์ก็เล็งเห็นแล้วแหละนะครับว่าตัวคุณเนี่ยคิดเยอะเกินไปหรือเปล่านะคิดมากเกินไปหรือเปล่าโฟกัสเรื่องอดีตจนเกินไปหรือเปล่าบางครั้งเรามองโลกในแง่ดีบ้างก็ดีนะ ยิ่งมองลบมันก็เหมือนเป็นการทำร้ายจิตใจตัวเองทางอ้อมอะนะมันก็ไม่ดีหรอกสุดท้ายแล้วเหมือนโลกทั้งใบมันมีแต่ความมืดมนน่ะนั้นคุณมองด้านบวกบ้างแต่ไม่ใช่ว่าต้องมองแล้วหัวเราะทั้งวันนั้นเราไม่ใช่คนบ้านะคือเราก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตที่เราไม่ต้องไปเบียดเบียนใครแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับก็จะดีกว่านะครับเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับไปขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับมันดราม่า <laughs> มันดราม่าเยอะนะคือเรื่องใจเนี่ยกินการที่มันแบบเข้าหาการพูดคุยเนี่ยมันไม่เป็นการเสียฟอร์มหรอกนะ คือการเข้าหาการที่แสดงความอ่อนแอนะครับให้คู่คุณเห็นเนี่ยก็ดีกว่าไปแสดงให้ใครก็ไม่รู้เห็นถูกไหมนะมีอะไรก็คุยกันเถอะนะเขาก็ คู่คุณเนี่ยเขาก็พร้อมน้อมรับพูดคุยกันเจรจานะพร้อมที่จะเปิดรับพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขรวมถึงตัวคุณด้วยก็ต้องพร้อมเหมือนกันเมื่อมีการพูดมีการคุยเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าที่จะนิ่งเงียบหายไปนะสิ่งที่ต้องระวังคือการเข้าหาพูดคุยดีกว่าอย่าที่จะละเลยหนีหายหรือใช้ชีวิตไปวนๆไปไม่ต้องสนใจอะไรเนี่ยมันก็ ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มถอยห่างกันไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธ ชัดเจนนะพระพุทธเนี่ยตรงกับตำแหน่ง ปัตนิคือคู่ครองพอดีนะคือในเรื่องของ The Magician เนี่ยนะอีกนั่นก็คือเรื่องของดาวพระพุธด้วยนะในเรื่องของพระพุธเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องอะไรนะบ่งบอกถึงเรื่องของคำพูดการเจรจาการพูดคุยระวังเรื่องของอารมณ์นะครูบาอาจารย์ย้ำเตือนเลยนะว่ามีอะไรก็พูดกันตรงๆมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันอย่าเก็บอย่างเงียบอย่าซ่อนความลับอย่าซ่อนความรู้สึกการยิ่งซ่อนความลับซ่อนความรู้สึกไม่พูดไม่เจรจากันสร้างทำให้เกิดปัญหาสร้างทำให้เกิดความรักมันหนีหายตายจากไปได้ต้องระวังให้ดีนะครับ แนวทางที่2ไปขึ้นในเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับในเรื่องของการปกปักรักษานะครับดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆเมื่อพูดกันแล้วก็ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรที่ได้ก็ได้อะไรที่ไม่ได้ก็ให้อภัยกันไปนะเป็นเรื่องของการที่มันต้องเข้าใจกันเยอะๆเพื่อจะสานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นในเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นฟื้นฟูนะครับ มันเป็นในเรื่องของการเสริมทักษะเสริมความรู้นะครับในเรื่องของเสริมทักษะเสริมความรู้เนี่ยเราเสริมให้มันเหมาะสมกับงานที่จะไปทำด้วยนะบางอย่างเกินความจำเป็นนะเรียนมันทุกอย่างรู้มันทุกอย่างเลยเนี่ยจับฉ่ายไปหมดเนี่ยพอเวลาไปใช้จริงมันใช้ไม่ได้นะก็ต้องดูในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของการหาความรู้นะเรื่องของการรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าคุณถนัดทำงานแบบไหนคุณชอบเรื่องอะไรนะโฟกัสให้ถูกจุดจะทำให้คุณ เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นยุแยงนะคำพูดนะระวังคำพูดไม่ใช่คำพูดคุณหรอกนะแต่เป็นคำพูดคนรอบข้างคนที่ดูถูกคุณนะ คนที่ไม่หวังดีกับคุณนะมันก็มีในเรื่องของที่ทำงานนะแต่ว่า อยู่ที่คุณจะโฟกัสหรือเปล่าเพราะเขาจะจี้จุดในสิ่งที่คุณเคยผิดพลาดนะมันเป็นการที่เขาอิจฉาตัวคุณนะไม่ใช่ว่า คุณเป็นอย่างนั้นจริงๆในปัจจุบันแต่เป็นสิ่งที่คุณเกิดขึ้นแล้วเขายังมาวนเวียนนะมาหลอกหลอนตัวคุณมากกว่านะสิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องไปใส่ใจปล่อยหูทวนลมไปเถอะนะไม่งั้นใจตัวคุณก็ออกจากจุดเนี้ยไม่ได้สักทีให้ขึ้นเป็นหลอกหลอนนะ <laughs> ระวังความหลอกหลอนผีหลอกหรือเปล่านะ ในเรื่องของธุรกิจบางทีมันกลัวนะมันกลัวเรื่องของความผิดพลาดสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่คิดเนี่ยมันหลอกมันหลอนในสิ่งที่เคย พลาดมาแล้วก็ปล่อยมันพลาดไปและไอ้ความหลอกหลอนเนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมบางมุมมันก็มีประโยชน์นะเพราะคุณ รู้แล้วว่าคุณพลาดเรื่องอะไรคุณรู้แล้วคุณ เคยทุกเรื่องอะไรมานะนำสิ่งเหล่านั้นนะมาพัฒนาต่อทำให้เกิดความเก่งมากขึ้นก็ได้ด้วยนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากอย่าไปโฟกัสเรื่องแต่แบบความผิดพลาดอย่างเดียวเราโฟกัสว่าสิ่งที่ทำได้นะตอนนี้ดีกว่าจะได้พัฒนาเรื่องของธุรกิจให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แนวทางแรกนะครับไปขึ้นเป็นพระหลักเมืองนะครับ ถือว่าดีนะให้คุณลองไปไหว้พระหลักเมืองดูนะครับที่ศาลหลักเมืองไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามมีศาลหลักเมืองหมดทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับให้คุณนะไปขอพรพระหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลนะเพื่อเสริมในเรื่องของเงินเสริมในเรื่องพลังงานนะเสริมในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะการที่ใครที่คิดว่าตัวเองยังลงหลักปักฐานไม่ได้เงินยังไม่แข็งแกร่ง <laughs> เงินยังไม่มั่นคงนะเงินยังไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ที่พึ่งตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะก็ลองไปขอพรนะกับพระหลักเมืองเพื่อคุ้มครองนะเพื่อหนุนนำให้คุณมีเงินนะไหลมาเทมาอะไรที่เป็นของคุณก็ขอให้เข้ามาตัวคุณนะครับ แนวทางที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะการตั้งนะตั้งสัจจะอธิษฐานหรือว่าการตั้งเป้าหมายนะที่จะหาเงินหาทองหาทรัพย์อะไรต่างๆนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เมื่อคุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจนเวลาจะไปขอเทพเทวาเนี่ยความชัดเจนตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นความมั่นใจที่ออกมาอย่างเป็นแบบเป็นแผนเป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่ว่าเราขออะไรที่มันแบบไม่ make sense นะคือคุณขอเช่นคุณขอเงิน10ล้านแต่วันๆคุณไม่ทำอะไรเลยถูกไหมนั้นถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณทำงานตรงนี้ตรงนี้นี้มีโอกาสที่จะ ได้แต่แค่ไม่มั่นใจคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คอยหนุนนำช่วยเหลือบันดาลให้คนนั้นคนนี้มาช่วยเหลือคุณบันดาลเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันสำเร็จมากขึ้นไม่ใช่ว่าเทพเทวาจะให้คุณหมดเลยนะมันจะกลับกลายเป็นภาระนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องระวังเหมือนกันนะไม่ดีนักนะ